สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยลำเพลิน Official นะครับ โอ้บ่ได้ถ่ายคลิปสองมื้อเลยนะครับ สองวันแล้วที่ไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายมื้อนี้ โซเล่นไพ่บ่โซ
แม่นค่ะ
โอ้ย
เปิดก่อนอยู่บ่แม่ กระทาซ่อนเนี่ยว่าเป็นเจ้า
โอ้ย
อุ้ยเปิดก่อนหอยนอนนะ
อีหลีอิ่มหรือยังอ่ะ พาไปเดินงานหน่อย อยากกินน้ำลำไยอ่ะ
ไม่มีขายมีแต่น้ำมะพร้าวกับน้ำสตรอเบอรี่
กูเห็นอีแอดมันซื้อมาอยู่มึงอย่ามาตั๋วกู อีตอมันคือบ่เอิ้นแม่กินข้าวแหน่ต่อ
ไม่เห็นยังเขาวัดตัวไปหรอกซึ่งมือ
บ่ว่าโตบ่
เจอว่าตัน ต้องเจอเจอผู้ดัง
อุ้ยมันคือแมงงอดแท้
ไม่ว่าสวยปานนี้กับมาบ่าย
เอาเลย
เขาเรียกว่ามันรู้
มื้อนี้อารมณ์ดีบ่อีต่อ
แกมีปัญหาคือไฟหลอกกับเธอ
แม่อารมณ์ดีอยู่บ่มื้อนี้
พี่ออกพี่เขา
พี่เอาไป <laughs>
อีแกมีปัญหาคือไฟหลอกกับเธอ
โอ้ยจอบมันจะเปลี่ยนเพลงให้กูได้แล้วนี่ พี่ออกพี่เข้าบ่
เอาปุ๊บเขาเรื่องง่ายมาใส่หลวง
แดนเซอร์มาเพิ่มไหมแดนเซอร์ เพลงกูคือเต้นอยู่แปดคนหนึ่งเองได้หั่น โอ้ย
นักร้องกับเต้นนะเปียงไม่ไปยืนกึ่งซื่อๆไปยืนบิดอย่าง
ยืน ยืนยืนยังก่อ
ร้องแน่มันไปยืนบิดอยู่
นักร้องไปยืนให้ยังก่อ โอ้โอ้ยไม่ยังเนาะ อีหลีเร็วๆเลย โอ้ยเสียงมอดเปิดเครื่องเสียง เออโอ้ยเขาสบายนะฮะ อะไรจังเปิด หัวขาหัวข้าง ถ้าเปิดเครื่องมันเสียงซ่าๆเลยเหรอ โอ้ยมายังเนาะ มาอีกเลย โอ้ปูสาดแล้ว ชาร์จ ฉะเชิงเทรานะครับ เขตนี่นะสิ ติดไปโซน สระแก้วหรือเปล่าทางนี้ ชะช้างเซาก็อีสานนะครับอีสานคือกันช้างเซาก็ ส่วนโอ้ย ส่วนใหญ่เพิ่นก็อีสานคือกันกับเรา เพิ่นก็ฟังหมอลำนี่แหละเพิ่นมาปูสาดแล้ว ดีครับ เปิดฝนตกเหรอ ถ้าเปิดเช้าฝนตกทุกวันเลย
เปิดไล่ฝนไง
งงมากเลย
โกหกฝนว่ามันตกนะ
เหรอ แต่มืดมาแล้วนะ เดี๋ยวไปหาตะไคร้มาปักให้ สวัสดีพี่เตยหำหวานครับ บรรยากาศนะครับรอบๆหางเวที อันนี้ไม่รู้เป็นงานอะไรนะ นี่ไม่รู้เลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาถามคนก่อนนะว่ามันงานอะไรนะทุกคน ถ้าเพิ่นถามว่างานหยังก็สิรู้แต่ว่าอ้อมสังกะสีแต่ว่าบ่รู้ว่ามันงานอิหยังจั่งใด เป็นงานฉลองหยังบ่หรือว่าอยู่ซื่อก็เพิ่นจ้างมาปิดวิกซื่อซื่อบ่หรือจั่งใด ให้สูงจบแบบเท่ๆ สวัสดีครับแม่ ยังเพิ่งมาถึง
มาหยังมาหาชมรมบ่
มาหาส้มลม มาหาเงินยางส้ม
วันนั้นชมรมทางไหน
วันนี้งานอะไรงานอะไรวันเนี้ย
แม่ก็บ่รู้คือกันเดะว่าเป็นงานวัดหรือว่างานอิหยังเพิ่น
งานตั้งใจจ้างมาปิดวิกเหรอ ตั้งใจยามจ้างมาปิดวิกซื่อบ่จั่งใด มันเป็นงานแบบใดมื้อนี้บ่เข้าใจ เอ้าคือเงียบแท้มื้อนี้หลังเวทีคือเป็นเงียบเงียบ คือเป็นเงียบเงียบจั่งซี้ เกิดหยังขึ้นนี่ แต่ละคนคือเงียบคักแท้ คืออยู่ไผอยู่มันแท้ คือบ่เห็นย่าง หรือว่า
ครบแล้วครบแล้ว เดี๋ยวมาจ่ายนี่ก็ได้นะไปพ่อเดี๋ยวเพิ่นไปแก้งหน้า
มีคนมีคนเคย
โอ้ย
ไปบ้านไม่เหยียบขาเลยไหม
มากินข้าว
คนประตู
คือเงียบหลังเวทีคือเป็นเงียบเงียบมื้อนี้
เพิ่นเข้ามาได้บ่เข้ามาได้ก็เอาอีกรอบก็ได้
มีสัญญาณบ่เป็นไงสัญญาณโอเคบ่
อันนั้นโอเค
เอามาได้
ก็อ่านมาทุกข้อพูด
ถัง
อยู่ข้างหน้าดี
รอบละ
ได้แต่มันทุกข้อ
แม่น
เอาเข้ามาแปดถังมันเต็มเลยแล้วก็มาขายเอา
รถค่าเดียวแล้วรถค่าเดียวแล้ว
โอเค
แต่บ่
แต่ใครว่ามันคือเงียบสินะฮะ
เสียงเนาะ
เออ คนบ่เบิ่งก็สิเบิ่งของเจ้าย้อนหลังของเจ้าเบิ่งย้อนหลังอยู่แล้วเพิ่นก็เบิ่งช่องใดถ่ายดูๆเพิ่นก็เบิ่งแต่มื้อนี้เงียบผิดปกติ โอ้ เป็นเงียบหงอยจังเลย วันเนี้ยทุกคน พี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจสำหรับเพนแพงนะครับ โอ้แหน่ย้ายมานี่ก็เบี้ยไปอีกแหละ
อย่าไปกู
ไม้กองใหม่เหรอ ฮะ ไม้กองใหม่เหรอ
ใช่ไม้กองใหม่
โอเค
เดี๋ยวรอเขาเขาจะไปซิกซาวแล้ว
โอเค โอเคศิวดลนั่งใส่
กินข้าวยัง
กินแล้วแต่กินเล็กๆ อีกแป๊บหนึ่งน่าจะหิวอีก
แกรถหน่อยเอากระทะหน่อย
ใส่อยู่ใส่
จากแนวจะบุกแนวมาก่อน
กระทะไปกินใส่ฮะ
เคยกินแล้ว
กินแล้วแต่ว่ากระทะไปกินใส่
บ่รู้ไปหาหมูกัน
เล็กน้อยจะกินอยู่ยามมันแรงเอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับ